เซตความร้อนอันนี้เป็นความร้อนของ ตัวตั้งนะครับผมตัวหนีบข้างๆและนี้เป็นความร้อนของตัวนอนที่
ตัวนี้ ตัวตัด
ปิด
ตัวปิด
ครับผม
หัวชัก
ก็แต่ถ้าเซตเนี่ยมันจะมีปุ่มตอนนี้ก็คือตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับแต่ถ้าจะตั้งอ่ะเดี๋ยวผมส่งคู่มือเข้ามาให้แล้วกันนะครับจะได้เผื่อไว้ ปิดเปิดเครื่องก็แค่ปิดนี่รออุณหภูมิให้มันขึ้นอันนี้คืออุณหภูมิที่ที่ใช่ที่ตั้งไว้ให้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้มันจะค่อยๆขึ้นมันจะค่อยขึ้น
เหลือ
มันจะค่อยๆขึ้นจนค่า เก้าจุดห้า ปอนด์ตอนนี้
แล้วตัวตัวตัวบิดศูนย์หนึ่งคือ
อ๋อตัวนี้ปิดเปิดครับผมปิดเปิด
ปิดเปิด
อ๋อเปิดอ๋อไม่ใช่ปุ่มปุ่มเขียวเหรอคะ
นะ ปิด อ๋อปิดเขียวนี่สตาร์ท
อ๋อเครื่องเริ่มมาก็เปิดเครื่องให้ไฟเข้า
เริ่มเริ่มครับผมใช่ ใช่เปิดเครื่องให้ให้ความร้อนใช่ครับผม
คือเราเราเปิดที่สีส้มเสร็จแล้วความร้อนจะเข้าตามระบบ
ความร้อนจะเข้าตามระบบนะครับผมเสร็จปุ๊บถ้าเราจะเริ่มงานก็ต้องตัวนี้เวลาฉุกเฉินเนี่ยมันจะกด
อืม อ่าโอเคค่ะ
นี่ผมแล้วมันจะขึ้นอ่า emergency stop ตัวนี้ไว้ให้ครับก็คือมีอะไรแต่เวลานี่ต้องหมุนเกลียวให้เขานี่นะครับผมให้เขาเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมมันถึงจะกดในนี่ใช่
ได้เขาล็อกเลยพอเรากดปุ๊บมันจะล็อกแล้วก็หมุนเกลียวสีเหลืองอะคะ
ใช่ เดี๋ยวก็อันนี้ครับให้ลองใส่นี่ก่อนครับผมนะ
สีเหลืองคือทดลอง
ใช่ครับกดนี่มันจะเลื่อนใช่ใช่จะใช้เขาเรียกแมนนวลครับผม
เลือก อ๋อ ก็คือตัดให้ทีละซองให้มัน
ใช่ใช่ครับผมใส่ นะก็เขาก็จะผ่านลงรูตามเนี่ย
อันนี้คือเรียบร้อยแสดงว่ามันไม่ร่วงแล้วนะอันนี้เริ่มต้นเลยไม่ต้องทำ
ใช่ใช่ครับเริ่มต้น เริ่มต้นมันจะแล้วแต่ครับบางทีถ้าเริ่มแล้วก็เนี่ยมันก็จะยาวออกมา
ปล่อย
ใช่ครับ
ตัวนี้ทำงานระยะเวลามอเตอร์มันได้
อ๋อไม่
ยาว
ใช่ครับผมเพราะว่ามันใช้ไฟที่เดียวครับ ไฟที่ใช้ก็แค่ทำความร้อนให้ติดมันนี่เลยใช่ใช่
ตัวนี้เอง
แต่นี้ก็ มันเป็นน้องนี่ผมก็เลยอ่าหยุดไอตัวปั๊มมันนี่
อ๋อ
แต่ถ้าจะนี่ก็แค่เปิดตัวนี้ครับผมแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนหัวมันก็ ครับ
เอาไปแตกพออุ้ยกลัวเรื่องความจริงโคตรๆเลย
เละป่ะครับเละ
ต้องดูเนื้อในต้องฉีกเนื้อในออกมาพี่ลองชั่ง พี่ไม่งั้นเดี๋ยวขาดทุนพี่น้ำตาลตัวนี้แพงมากด้วยไงนี่ก็ลองฉีกฉีกอย่างนี้ฉีก
สี่สี่ตัว
วางมันนั้นเลยน้ำหนัก เพื่อทิ้งได้แค่ไหนโอ้ยเนาะ
ไม่ฟังเลยพี่
ได้ครับเด็กเด็ก
เทลงไปเลย พันหกมีจอง
หกแล้วครับ
ใช่เราจะปรับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผม
ทางให้ใส่ยังไง เป็นหกแล้วมันลูกค้าจะต้องมาใช้ให้หมดซองไง
ครับได้แล้วเดี๋ยวผมถามเพราะว่าตอนเขาส่งเอกสารที่มา เปลี่ยน
เออค่ะ โอ้ยนี่ก็ดีไปเลยพี่โจ้ ว้า ต้องลองส่งเอาเอาเอาเฉลี่ยเฉลี่ยเราเฉลี่ยเรา ใช้อย่างนี้เลย ลูกลูกโอ้ก็
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามเขาเรื่อง
มันถูกตัง
ก็หลักการทำงานก็ไม่ค่อยมีอะไรใส่ตัวนี้ให้มันตรงนะครับผมตัวบีบข้างอ่ะเพราะว่าถ้าใส่บีบข้างไม่ตรงแล้วมันจะรั่วครับผม
อ๋อใส่เข้าไปเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวลองใส่สีเขียวไหมฮะแล้วให้จะได้ลองใส่ฟิล์ม
ได้ได้ค่ะได้ได้ได้ อ๋อใส่ให้พอดีตรงนี้เลย
ใช่ครับ
ขอบพอดีเลย แล้วก็ต้องดึงลงมาพอเราใส่แล้วก็จะได้ให้น้องลองใส่
ใช่ใช่เดี๋ยว เอ่อ มีกรรไกรนะฮะเดี๋ยวผมจะรู้จักให้ แล้วก็เดี๋ยวเป็น
กาแฟอย่างนี้เนาะ นี่ค่ะที่เห็นอยู่มันไม่เสมอกัน
ใช่เนี่ย
นี่มันแตกไม่เสมอกันเพราะงั้นพอมันแตกมันแตกแค่รอยเดียว
ใช่ครับเนี่ย
คือต้องต้องต้องขยับมันนิดนึงต้องลองมันวิ่งอีกทีแล้วเราบีบตรงนี้ค่ะ
ครับ
วัวอะไรวะเนี่ยอ๋อท่อมัน
อ๋อไม่มันจะเป็นท่อก็คือใช่
เนี่ยค่ะมันมันทางนี้เหลือมาประมาณประมาณสองมิลสามมิลนะคะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวตั้ง
ต้องตั้งมันชิดกัน
อ๋ออย่างนี้เราปรับให้ยาวได้สั้นได้
ใช่ครับปรับเรื่องยาวสั้นได้แต่ขนาดถุงเนี่ยจะไม่ได้ละเนื่องจากเออมันจะโดนโดนฟิกด้วยที่
อ๋อ
ใช่
ที่ไซส์นี้นะ
เหมือนเขาทำมาเฉพาะตัวนี้เลย
ใช่ครับผม
นอกจากว่าถ้าจะเปลี่ยนก็คือว่าจะต้องถอดตรงนี้ค่ะ
ต้องต่อตัวนี้แล้วก็ไปให้เขาโม
ไปแน่ๆค่ะตัวนี้ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ไปโหมดใหม่
ไปไปโมใหม่จริงๆแล้วไม่ไม่ไม่ยากมากครับผมให้ช่างเราทำได้แต่ก็คือให้เขาทำเข้ากับฟิล์มที่เราจะต้องการใช้แค่นั้นนะ
อืม ใช่ใช่ อ่า อันนี้เหมือนเขาจะต้องบีบเข้าไหม ต้องดึงดึงลง โอ้โหกันใจที่
ได้ครับ
โอ้ยแม่พ่อร่วงเลย เครื่องมันจะไม่เข้าอ่ะ
จะเอา
สวยเลยว่ะ
ของม้วนสีเขียว สีเขียว
พี่ว่าน่าจะเป็นความร้อนมันไม่ได้ค่ะเราต้องปรับเพิ่มอ่ะ
นี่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  นี่ ม้วนเขียวครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ความร้อนไม่ได้ค่ะความร้อนเขาเขาไม่ได้ น่าจะความร้อน
นาทีละประมาณสามก็เมื่อชั่วโมงไม่ถึงครับ
ไม่ถึง
มี
มัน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 นี่ไฟแค่เส้นเดียว
โอเค
ขนาดสองซองยาว
เอาที่เขามีสกอตเทป
ปรับขนาดได้นะฮะ
ต้อง ไม่ได้ขาย
เนี่ย มันหนีบแค่เส้นเดียวไง
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วความร้อนมันไม่ได้เนี่ยมัน มันแตกทุกตัวเลย
แล้วถ้าความร้อนไม่ได้ก็จะแตกนะฮะ
ใช่มันอยู่ที่ความร้อนเราต้องปรับเนี่ยค่ะน่าจะต้องปรับเพิ่มตัวนี้
นี่เห็นความร้อนนี่คือความร้อน
ต้องปรับอุณหภูมิเพิ่ม
สีเขียว
ดี
เดี๋ยวลองดูวิธี
สีเขียวต้องเป็นใบกัญชาถึงจะเหมาะ
ใช่ยากยาก เนาะ
งั้นเอา
พี่พี่มีสก๊อตเทปมาเออเอาโอ้ยอย่างนี้มันน้องติด ติดอย่างนี้เนาะ
ติดแล้วแล้วแล้ว
แม่สุดแล้วก็ไขว้ มันจะแบบ มันจะแตกมันจะ ร้อน เดี๋ยวนะ
ไอ้นี่นะมันจะเป็นเซ็นเซอร์ถ้าสมมติว่าซองมันจะมีถ้าพิมพ์แล้วเนี่ยมันจะมีไอ้ขีดดำๆมันจะวัดไอ้นั่นได้พอดีครับผมจะวัดกับตูดถุงได้พอดีนะ
ต้องใส่
นะเนี่ย
แล้วก็สอดลงนี่ใช่ไหม
นี่ค่ะ
อ๋อ
ผมผมลืมต้องหาที่ก่อน
อ๋อตัวนี้เป็นตัวสไลด์
ต้องต้องปล่อยครับต้องปล่อยต้องปล่อย
พี่โจ้ปล่อยเลย
เพราะว่าถ้านี่ปุ๊บมอเตอร์มันจะหมุนง่ายกว่าผม
พี่โจเบาเบาเบาแล้ว
ถ้าปิดพัดลมนะ
เราดู
อุ้มมันอยู่ตรงนี้หมดแล้ว
มันไหลลงไปนะตาดิ
อืม ไว้ เราจะ ต้อง ให้เขาหนีบซ้ายขวาให้หน่อยนะ
อืม อืม
ให้เขาหนีบ
เนี่ยค่ะ อันนั้นมันสองล็อก
อันแรก
ด้านนี้กี่ล็อก
แรกแล้วมันตัดทิ้งไปครับมันไม่ได้ขนาดนี้
อ่าน่ะได้สามล็อก อืม ไม่มีเลย
หลีกไว้เลย
ต้องต้องต้องขยับไปทางนี้ทีนึงขยับเอาขยับไปทางนี้ค่ะเนี่ยตรงนี้ต้องไปปรับทางนี้ อ่า ต้องปล่อยเขาหนีบก่อน ได้ค่ะข้างบนตรง
อืม
ที่ไม่โดนแน่หนีบเลยค่ะ อืม เราจะไม่ลงเปิดมันเลยค่ะเนาะ อ่ะสองแล้ว ได้สอง
เห็นใช่ไหม
ได้ได้สองแล้ว
หยดอยู่นะ
เหมือนความร้อนไม่ได้เนาะ อ่ะมันพลิกมันพลิกมันหลุดแล้วค่ะหลุด
ร้อนนะครับลอง
เช็คได้ไหมคะ สิบ
อันนี้คือร้อย
ร้อยสิบ โอเค
ผมเอาสักร้อยห้าก่อนแล้วกัน
ร้อยห้าก่อน โอเคแล้วกดเช็ค
เดี๋ยวก็จะ
อ่าค่ะ
เดี๋ยวมันก็จะไล่อันนี้คือความร้อนที่ตั้งนะนี่นะ
ใช่ใช่ ใช่ อันนี้มันมันพอเพราะมันวิ่งกลับเราก็จะปรับขึ้นเนาะค่ะ
อันนี้
น่าจะร้อยเออ
โอเคเดี๋ยวเขาก็จะ
ลองดูที รูปเลยน้องรูป
สีเขียวได้ไหม
โอ้แต่ไม่เชื่อหรอกมันค้างอย่างนี้เต็มเลยได้ไหมน้องว่าสั่นตรงเนี้ยแล้วรอยรอยรอยหุ้มมันมันนั่นไป
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่ลงอีกลงอีกลงอีกน้องลงอีก อ่าโอเค อ๋อตัวนี้ต้องรั่วแน่เลยเพราะว่ามันกินไอ้นี่ออกไป
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันขาดดึงออกมาเลยน้องดึงเลย
ใช่ อืม
เพราะมันขาดค่ะ อ่าเดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวนะให้ให้เขานิ่ง
ก็เปิด
สองตัวก่อนอ๋อต้องอีก
อีกอีก
จับอีก
เดี๋ยวนะคะ พี่ไปร้านนนทวัฒน์กันหน่อยไป
ทำไมอ่ะ
แปลงนี่ไงขอแปลงสองไซส์อะ
ลองมา
แปลงไซส์คันนี้กับอีกไซส์ใหญ่เนี่ย เพราะว่าไม่งั้นน้ำตาลมันเข้านะ ทีนี้มันก็จะละลายไปในนั้นต้องล้าง
ถ้าเราทำเอ่อเราเซตถุงก่อนก่อนที่จะใส่เนี่ยมันก็จะไม่ไม่ไม่หลุดนะครับ
ใช่ใช่ เอาอีกแล้วลองดู
ต้องปิดรูนะครับ ปิดเลย
ได้ละเหนียวละ
ได้แล้วครับ
ยึดแล้วค่ะ
ช่วงแรกอ่ะอย่างที่พี่บอกอย่าไปเสียดาย
ได้แล้วค่ะความร้อน
มันจะต้องไอ้นี่
ไม่ต้องเสียดายมันพลิกได้เลยด้วย
เบี้ยว เบี้ยวเหรอ นะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ล็อกพอดี
ยังไม่ได้ล้างครับ
โอเคเลย
เดี๋ยวนะ อันนี้ยังยังไม่ได้ลอง
แล้วก็มันเล็กลงด้วย ตัวนี้เล็กลงเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะมันมันมันโยกแล้วค่ะ ต้องดึงมาอีก ไอตัวตัว
อย่างนั้นออกมา
มันมันมัน
มีเท่าไหร่
ฟิล์มด้านนี้สั้นกว่า
มีเท่าไหร่
นี่ค่ะ
เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้
เปลี่ยนล็อกเลยพี่ชาติ
ใช่ กะแล้วต้องเปลี่ยน
ล็อกไปนะครับปึ๊บมันก็จะ
ได้มันก็ ลองลองเราไปเกะกะเขาแต่เราจะ
เอาหน้านี้ออกเนี่ย
เราจะละเอียดกว่า
เออหน้านี้ออกออก
ใช่ใช่แม่แม่ดึงเลย ดึงเลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันติดก่อน
ล็อกแล้ว
น้ำตาล
ลองหนึ่งทีน้ำตาลมันจะลงมาสิ
มันจะลงใช่ใช่
เดี๋ยวนะ
ออกก่อนนะมันล็อก
อ่าใช่ใช่มันล็อกแล้วพี่
เอา เออ
อ๋อหลุดแล้วหลุดแล้วครับหลุดแล้ว
ไม่ไม่ไม่นี่จะหลุดอีกแล้ว มันจะหลุดไม่ได้ละต้องดึงนะทีนี้ดึงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ได้ ต้องต้องอีกทีนะคะไม่เป็นไร
ไหนว่า
อ่า
โอเค
ได้
เดี๋ยวผมปัด
ถ้า
ตอนแรก
ตรง ด้านนี้มันล่นมันมัน
นั่น
มันเนี่ยมาอยู่
เดียว นะไม่หลุดครับแต่มันมันจะแค่นี้
ไม่หลุดมันไม่หลุดแต่ว่ามันมันเหลื่อมเยอะเหลื่อมออกมาประมาณสาม
ไม่หลุดแต่ใช่ครับ มันจะเหลื่อมอ่ะ อ๋อ
สามเซนนี่ไงดูด้านนี้ได้เลย
เนี่ยครับครับเนี่ยผมผมบอกลอง
เออยังไงมันเหลื่อมเยอะไง
ว่าจริงๆแล้วมันน่าจะ
ซองสวยมาก
ไลฟ์สดได้ไง
ตัวตัวเนี้ยค่ะ ออกเองออกไงเราก็จะหลุดทันที
เอ่อขอหกเหลี่ยมหน่อยเดี๋ยวต้องฝั่งตัวนี้ดึง
เนาะ ใช่เพราะทางนี้มันจะนั่นกว่า ว่าไปถ่ายลงไอ้นี่ก่อนรอเถอะที่รักเข้ามาข้างในมาช่วยกัน มาพี่
มันดูแล้วก็มันลงแล้วก็
ขอดูแป๊บ
อ๋อ
ตั้งหนึ่งถึงไม่หลับเลย
เข้ามาเลยอยู่นี่เด็กมาไม่ได้จะตกคว่ำเลยนะบอกให้
ครับก็ขยับ ไม่ใช่ไอ้ ไม่ใช่ไอ้ไอ้